สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ลิซ่า BLACKPINK โพสต์ถึงแฟนชาวไทยทำเอาบลิงชาวไทยเหลวไปตามๆกันเลยล่ะครับหลังนักร้องไอดอลสาวชื่อดังอย่างลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK อ้อนหนักมากหลังมาทำการแสดงคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานกับเพื่อนๆวง BLACKPINK เพราะบนเวทีก็ได้พูดกับแฟนๆเป็นภาษาไทยเลยว่าทุกครั้งที่มาไทยหนูรู้สึกเหมือนได้มาเติมน้ำมันเหมือนมาเติมพลังอาจจะเป็นเพราะที่นี่คือบ้านหนูด้วยค่ะแค่ได้มาอยู่ในโมเมนต์นี้ได้มองตาทุกคนก็รู้แล้วว่าทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาขอบคุณมากนะคะล่าสุดหลังจากที่เดินทางกลับไปทำงานต่อแล้วก็ยังไม่วายออกมาโพสต์ถึงบลิงไทยหรือแฟนๆชาวไทยอีกครั้งว่าบลิงไทยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นอาทิเช่นรักเธอนะอีกท่านบอกว่าคอนเสิร์ต encore สนุกมากเลยค่ะคราวที่แล้วไม่ได้ดูเป็นลมตอนที่ลิซ่าออกมาครั้งนี้ได้นั่งดูสบายรักเสมอรักษาสุขภาพนะอีกท่านบอกว่า you did amazing Lily I'm so proud of you baby keep shining bright our shining star เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว
ขอบคุณครับ